เอาลงไปเย็น
ไอ้เล็กมันครบอยู่เลยที่ตีหัวเขาเล็ก
ที่เราของคุณไปละ ที่เราคนเราไป
แย่แล้วติดสว่างแย่เลย
ติดสองอันเลยเหรอ
ประเดิมแล้ว
แฉได้
เมื่อวานผมไงผมเนาะ
เราจะปลูกได้อะไรได้ เอาปัง
โอ้นี่ประเดิมปลาแปลกๆกว่าพวกทุกทีเลยเว้ย
โอ้ยเหี้ยสว่าง
เฮ้ย มันไม่ <coughs> ได้บอส
แล้วคอหมูมันเลยลุก
มันมีมัน
เอาพัดไปพัดอ่ะ
มันไม่ไหม้หรอกพวกเนี้ยมันออกมันคอหมูเลย ง่วงนอนเต็มอาการว่ะ
อะไรอ่ะทำไงอ่ะ
โอ้โห เอาเว้ย ลุงทำไม่เป็น ตั้งแต่ซื้อมายังเคยแกะซองเลยที่ขายกลางไม่เป็น ถึงเวลาคุมอย่างเดียว กลางคุม
ไม่เอาแข็งไหนวะแข็งนี่เหรอ
แข็งนู่นไหนลงให้ลังอ่ะ
เหล็กคีบไปเอามาอีกอันหนึ่งดิ
งมเลย
เนี่ยได้เวลาแล้ว
ไอ้นี่ขยำขยำเนาะกินกรอบๆนะ กินเป็นไอ้นี่นะกินเล่น
นี่เนี่ยฮะเลือดขีดไป
เขามันคือว่ามีเลือดอ่ะไม่จะหา ว่าไม่หยังเลย ปลาทะเล มันยังอ่ะ ใครมีนั่น โอ้ใครบักหลาย
โอ้ยไข่เลยสิ
เฮ้ยไอ้นี่ก็ต้มซีชุดเดียวกันเลยเนาะ แล้วเอาโอ้นี่เขาใส่พริกแล้วเนี่ยว่าสิลวกลวกที่หลังเนาะตอนนั้นเนาะ ซักไปแต่ก่อนเขาลวกที่หลัง ลวนที่หลัง
อันนี้ก็ขายอย่างอ่ะ
บอด
ที่ประกามันจะจอดเว้ยมันเห็นกูตกมันไปเลย
อะไรนะ
ล้นเลยพี่
พี่ก้ามันจะจอด
ไอ้ล้นไหม
เอา ย้ายเลยย้ายเลย
มันจะจอดไงมันเห็นผมตกอยู่มันไปเลย
อ้าวจะเอาตรงนั้นเหรอ
มันไปเลยมันเห็นผมอยู่ไง
โอ้ยมันไปตกตรงนู้นไม่ได้หรอกตรงนู้นเขาขุดอะไรอะไรนู่นอ่ะเดี๋ยวมันต้องย้อนกลับมา
ที่จะจอดตรงนั้นแหละมันเห็นผมอยู่มันเลยไม่ตก
เดี๋ยวมันต้องย้อนกลับมาเนี่ย
หรือวิเรียกให้มันตกแล้วเราย้ายมานะ
ตรงนู้นมันหนกขูเดี๋ยว
เฮ้ยถ่ายรูปไปดิเฮ้ย
มันก็ต้องมาเนี่ย
เอ้ยเขาอะไรซ่อนมาด้วย
เฮ้ยถ่ายรูปไปดิตัวแรก
ปลากระแยง
โอ้ เฮ้ยไหนรูปนี้ตัวแรกเออพี่ดี
โอ้โหน่าเกลียดมาก ตายอยู่น่าเกลียดมากเลย
โอ้โอ้ ยเฮ้
โอ้โหตัวแรก
ยช่วยหน่อยช่วยหน่อยโอ้ยกล้องนี้ได้เอาโอ้ทีเดียวเลยโอ้
โอ้ ตัวแรกตัวแรกโอ้โห
ตัวแรก โอ้
สังเกตนิ้วจับด้วย
เอาบอส
โอ้
สังเกต
ใจนี่
ตายตาย
นิ้วจับ
เอ
ตายโอ้
อ
โอ้โหตัวแรก
โอ้โห
กล้องอยู่ไหนวะเนี่ย
โอ้ตัวใหญ่มากเลย
โอ้โห สมศักดิ์ศรีจริงๆ
ตัวแรกเนี่ย
สมศักดิ์ศรีแชมป์มันเนี่ยโอ้โห
โอ้ โห
ย
โอ้ยต้องดังนะเนี่ย
มาแล้วเริ่มมาแล้ว เดี๋ยว
สูสีสูสีอยู่
ระวังเบ็ดระวังเบ็ด
สูสีก็มากินหรอก
โอ้
ใหญ่กว่าด้วย
ไอ้นี่จะมีแต่ลาบรอบสองเปล่า
ใหญ่กว่าใหญ่กว่าที่เท่าอ่ะ
ขึ้นมาโชว์หน่อยโชว์เลย
เอาเบ็ดออกก่อนพี่เอาเบ็ดออกก่อน
โอ้ยมาดูตอนดึงไม่ทันเลย
เพราะมันไปกินอะไรตรงนี้วะตรงคาง
ก็วัดไง
วัดไงตอนมันตอดเหยื่ออยู่ไง
ตอดวัดเลย
โชว์หน่อยโชว์หน่อยเร็ว
ของผมเองครับ
ถ่าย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 หน่อยเร็ว
มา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 
ของผมเองครับ ไอ้บอส
กดได้เลย
หนึ่งสองพี่เจี๊ยบ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
มันเริ่มมาแล้ว
เริ่มมาแล้วล่ะเริ่มทยอยเพราะว่าไอ้รถมันไปแล้วไงรถพวกนั้นกลับไปหมดแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้บอส
นี่คือตัวที่สองนะ ตัวที่สองตัวที่สอง
ฮะ ถือว่าเป็นตัวที่สอง
ตัวที่สองแล้วและตัวแรกเนี่ยตัวแรกเราลาบไปแล้ว
ไอ้ตัวนี้ตัวแรก
ลาบแล้วนี่ผลงานของการลาบ
นี่ตัวแรกตัวแรกเอา
ตัวแรกกินไปแล้วตัวแรก
นี่ตัวแรกนี่ตัวแรกนี่ตัวแรกตัวแรก
นี่ตัวแรกอยู่ในจานนี่ตัวแรก
โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวมันตายเอาใส่กระชังไว้ก่อน
มีลาบด้วย
มีลาบมีลาบ
พูดอย่างนั้นก็ไม่ถูก
โอ้โห
เนี่ยคนเขาได้มาต้มเนี่ย
นี่ ตัวแรกอะทำไอ้นี่ไปแล้ว
ฮอทดอก
กลายเป็นไส้กรอกไปแล้ว
ต้มเนี่ย
เอา
เขาอุตส่าห์ตี
เห็นไหม
ก่อนนะ
ใส่กระชังไว้เอาสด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 
โอ้โหไม่ได้ใส่ถุงเท้าเลยโอ้โหนี่ไม่ได้ดูตอนเยอะด้วย
เฮ้ยถ่ายยังเนี่ย
มาแล้วมันเริ่มทยอยมาแล้วล่ะ
ก็ถ่ายอยู่ตอนนี้โม้ไปโม้โม้ไป
แม่มันเริ่ม
เอ้าอ๋อถ่ายวิดีโอเหรอ
เอาลงนั่งนี่ลุง
มันเริ่มทยอยลงมาแล้ว
นั่งแข็งนี่
เมื่อกี้ปาล์มเองนะครับ
เริ่มทยอยลงมา ฮะ
อย่าตกใจกี้ปาล์มเอง
เออเนี่ยได้สีสองตัวโบคีโบ สองตัวตัวต้องฝาหอย
สามพี่เจี๊ยบ
สามตัว
เฮ้ยเบ็ดอันเล็กไม่หมานะเว้ยบอกฮะอันนั้นน่ะ นี่นั่นเดี๋ยวอะไร
เป็นไงลุงลูกโดดทำแสบเหรอ
นี่เบ็ดใครตะกี้เบ็ดใคร
เนี่ยกินข้าว
เบ็ดใคร
อ้าวแล้วไม่เอาน้ำจิ้มไปจิ้มเหรอเนี่ย
เบ็ดผมเองครับ
อ๋อ
นี่หมูเหรอ
ทางบ้านมีกินเผ็ดคนเดียวกินเผ็ดกันทั้งบ้านอ่ะเวลาทำข้าวทำเผ็ดหมดเลยเรากินไม่ได้ร้องไห้แม่งเลย